สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ Porjai Rider อีกครั้งนะครับผม คลิปนี้นะฮะ ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องยางกันบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ จะบอกแบบนี้ครับว่า เดิมทีนะครับยางรถ ที่ติดมากับรถเจ้าตัว Sportster นะครับ 48 ของผมเนี่ยยางเดิมเป็นมิชลินนะครับ Michelin Scorcher 31นะครับ ผมว่ามันเป็นยางที่ดีนะก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องยางตัวนี้เท่าไหร่นะครับก็จะเกริ่นก่อนว่ายางตัวนี้เนี่ยผมใช้มานะครับก็ระยะประมาณ 17,000 กิโลครับก็ประมาณ1ปี ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากนั้นก็เลยหาข้อมูลครับว่า จะใช้ยางตัวไหนต่อดีนะฮะก็เลยมันได้มาเจอยาง Dunlop นะครับก็เป็น Dunlop D404 นะครับซึ่งราคาตัวนี้นี่ ถือว่าน่าจะถูกเมื่อเทียบกับหลายๆตัวนะฮะ ราคาตอนนั้นที่ผมได้มาก็ประมาณ 4,000 ต้นๆนะฮะ ก็ด้วยความที่อยากรู้อยากลองครับแล้วก็ด้วยงบที่มันมีจำกัดนะณเวลานั้นนะครับผม ก็เลยตัดสินใจ เลือกยาง Dunlop D404 ครับ ก็เปลี่ยนมาสักระยะหนึ่ง น่าจะผ่านไปสัก6เดือนครับกับระยะทางที่ใช้ไปเนี่ย ประมาณ 7,000 กิโลครับคุณผู้ชม ก็ ต้องบอกว่า มันเป็นยางที่ดีนะมันเป็นยางที่ดีแล้วก็คุ้มค่านะฮะ คุ้มค่ากับราคาแล้วก็การใช้งาน ในระดับหนึ่งนะฮะเนาะ เกริ่นก่อนแล้วกันว่ายางตัว Dunlop นะครับ D404 เนี่ยเนาะมันเป็นยางที่ ติดกับรถ ค่ายญี่ปุ่นนะครับทรงคล้ายๆนี่แหละทรงคล้ายฮาร์ลีย์นี่แหละครับผม ก็เป็นยาง Made in Japan นะครับ หน้ายางก็ค่อนข้างที่จะ ก็ลายสวยอยู่นะผมว่าลายก็สวยอยู่นะครับ มาดูสภาพหน้ายางกันดีกว่าครับผมว่า เป็นยังไงแล้วเนาะ นี่ครับ นี่อันนี้คือรูปแบบลายยางนะก็ยังคงเห็นชัดอยู่นะฮะ รูปแบบลายยาง ลักษณะประมาณนี้ ก็จะให้ดูอย่างนี้ครับ เห็นลายยางไหมฮะ นี่ คือปกติดอกมันจะประมาณนี้ใช่ไหมลึกๆเนี่ยครับอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยดูดิหน้ายางที่เห็นเนี่ยฮะ คือมันไม่ไหวแล้วครับ ร่องมันไม่มีแล้วแทบไม่มีแล้ว เนี่ย ก็จะให้ดูอีกทีมันจะมีสะพานยางนะฮะ นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นสะพานยาง ก็เนี่ยระนาบกับผิวพื้นของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็จะบอกประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับว่าคุณลักษณะของยางตัวนี้เนี่ย การใช้งานของมันเนี่ยนะครับผม ค่อนข้างที่จะ หนึบอยู่นะครับในการขี่ทางตรงๆยาวๆเนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับ ส่วนเข้าโค้งในกรณีเข้าโค้งเนี่ยผมมองว่า ยางเนี่ยยังมีอาการ ย้วยๆอยู่นะครับผม แบบเวลาเราเล่นโค้งมาด้วยความเร็วในระดับหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เทโค้งอ่ะ อาการแบบมีให้ดิ้นให้เห็นนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยแก้มยางที่มัน ไม่ได้รองรับน้ำหนักเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับนะเรื่องการรองรับน้ำหนักอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มันความแข็งแรงหรือโครงสร้างของยาง มันอาจจะทำมา ไม่ได้รองรับน้ำหนักเยอะขนาดนี้นะครับเนาะ เมื่อเทียบกับรถที่เป็นของค่ายญี่ปุ่นนะฮะตัวนั้นนี่น้ำหนักผมไม่แน่ใจนะอาจจะไม่ถึง200กิโลกรัมก็ได้แต่ตัวนี้มันเกิน200กิโลกรัมแล้วพอมาใส่กับยางตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันถูกรับน้ำหนักมากเกินไปพอเรายิ่งน้ำหนักตัวเรานั่งทับอีกเนี่ยมันแน่นอนครับมันทำให้หน้ายางเนี่ยหมดไวนะฮะ มาดูแล้วมันก็ถามว่าคุ้มค่าไหมมันแทบไม่คุ้มค่าเลยครับอันนี้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่การขี่ของแต่ละท่านนะครับว่า คุณใช้งานแบบไหนเนาะแต่ของผมนี่คือใช้แบบคือใช้เลยใช้แบบ คือเปิดทุกรอบการขับขี่เลยครับใช้แบบอยากรู้ว่าประสิทธิภาพของยางแล้วก็ยางที่ตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติแบบไหนนะครับ เนี่ยตั้งใจไปเปลี่ยนยางครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยว รอให้เขาถอดออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ายางตัวนี้เนี่ย มันอ่อนแก้มยางมันอ่อนจริงไหมครับเมื่อเทียบกับอีกหลายๆหลายๆค่ายนะฮะ ก็อันนี้เป็นยาง Dunlop นะครับ D404 ที่ผมใช้มานะฮะ นี่ครับผมเอามือดึงข้างเดียว คือแบบปิ้นเลย ก็ เนี่ย บอกแรงกดนี่คือ ปิ้นเลยฮะ โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับก็เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้ายาง Dunlop D404 เนี่ยนะฮะ มันคุ้มค่าไหม ถ้าถามผมณเวลานี้นะครับตอบเลยว่า <laughs> ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับกับเรื่องระยะอายุการใช้งาน ครับ เรื่องความคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องจ่ายไปนะครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับตัวผมนะแต่สำหรับท่านอื่นเนี่ยเขาอาจจะใช้ได้มากกว่าผมก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูครับไว้เป็นทางเลือกนะ ก็ ผมบอกแล้วครับอันไหนดีผมก็จะบอกดีอันไหนไม่ดีผมก็จะบอกว่า ก็ไม่เชิงว่าบอกไม่ดีครับแต่มันไม่เหมาะกับผมแค่นั้นเองนะครับ เอาเป็นว่ายาง Dunlop D404 ครับกับราคานี้ เส้นหลังนะฮะ งบประมาณ 4,000 ไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ย ถ้าคุณมีงบจำกัดก็ ยังถือว่าเป็นยางที่แนะนำให้เล่นได้นะครับเนาะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ขี่รถ แบบจริงจังหรือว่าขี่บ่อยๆอะไรขนาดนั้นอ่ะยางนี้ก็ถือว่าเป็นยางที่ ก็พอน่าเล่นนะครับ คู่หนึ่งนี่ก็ไม่เกินหมื่นถือว่า ก็โอเคอะครับนะ แต่ถ้าคุณเป็นคน สายขี่แบบขี่ท่องเที่ยวขี่แบบขี่บ่อยบ่อยมากๆเลยนะครับ หรือคุณมีงบที่แบบพอที่จะไหวนะฮะก็แนะนำเล่นยางเดิมครับยางมิชลินนะราคาก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นหมื่นกลางๆนะฮะนะคู่หนึ่งก็ใช้กันคุ้มๆครับ2 ปี ยังไงก็เหลือๆ2-3 ปียังไงก็ได้ครับนะก็วันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้ครับกับ เจ้าตัวยาง Dunlop D404 ครับ เดี๋ยวไว้ผมจะไปเปลี่ยนยางตัวไหน เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วกันนะครับเนาะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี้อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ